ผู้ชมทุกท่านผมจะมารีวิวก็เกือบ finish แล้วนะฮะ 99 แล้วฮะ เดี๋ยวจะมาติดคิ้วเพิ่มอีกนิดหน่อย เป็นสักทองแท้ เนื้อไม้อายุเป็น100 ปีโบไม้เกรด AA งานคุณภาพเกรดพรีเมียมนะครับฝ้าเนี่ยเห็นไหมโค้งๆอย่างที่รีวิวไปแล้วก็เป็นไม้สักวนโค้งนะครับ งดงามจากภายในสู่ภายนอก อันนี้อุปกรณ์ของเยอรมันนะครับนำเข้าฮะ รับน้ำหนักได้ฝั่งละ 160 กิโล เป็น soft close ด้วยนะครับบานเลื่อนนะครับ เราจะรีวิวไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นสีเม็ดมะขามนะครับ ช่างก็กำลังเก็บทำความสะอาดกันอยู่นะฮะ สีเป็นมะขามกระจกโลอีนะฮะ เหลือยิงซิลิโคนนิดหน่อยครับ ยิงซิลิโคนที่กระจก ยิงด้านในไปแล้วด้านนอกก็ต้องยิงมันต้องเนียบเห็นไหมครับหน้าต่างมันเป็น two-tone สองสีนะครับ เห็นไหมครับ เราดูกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ดูฝ้าด้วย งดงามจากภายในสู่ภายนอก คุณภาพช่างไม้ช่างสีช่างขัดนี่กระจกโลอีสวยมาก เดี๋ยวคุณลูกค้าจะใส่ กระจกม่านไฟฟ้านะครับ ฟิล์มไฟฟ้า เราดูไปเลยเดี๋ยวผมจะไปทำประตูนะครับ กลับไปทำประตูก่อนฮะ เนี่ยฮะบานเลื่อน อุปกรณ์ลูกล้อ ของเยอรมันอย่างดี 160 กิโล นี่เป็นบานเปิดนะครับ เห็นไหมฮะดูฝ้าอีกทีหนึ่งแล้วเราจะไปรีวิวด้านในนะฮะ แล้วก็จะเข้าไปเก็บทำงานภายในนะฮะ พื้นก็เสร็จแล้วเหลือไว้รอบหนึ่งเพราะว่า เดี๋ยวช่างห้องน้ำทำเดี๋ยวทำพื้นเลอะหนูอย่าเก็บบันไดบันไดจะใช้ปูกระดาษ นะครับ เห็นไหมครับ สักครู่นะครับ ดินแข็งแรงปะ ดูนะ นี่นะครับแอดมินจะปีนขึ้นไปนะครับ สักครู่นะครับคุณผู้ชมทุกท่าน เราจะมารีวิวด้านในให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเก็บภายในจะมาทำตู้ทำเตียงทำกุพนะอะไรอีกหลายอย่างนะครับ เห็นไหมครับมาดูความงดงามนะครับอย่างที่ผมบอกขออนุญาตถอดถุงเท้าก่อน งดงามจากภายในสู่ภายนอกฝั่งนี้ยิงดัดยิงซิลิโคนเรียบร้อยแล้ว สีเป็นโดนแดดโดนฝนได้ไม่ร่อนพลาสติกนะของ เดนมาร์กนะครับสีนำเข้าแล้วก็แม่สีเนี่ยก็ของอเมริกานะครับ นี่เห็นไหมครับมันเลื่อนไม่ได้นะครับเพิ่งจะพ่นไปอีกรอบหนึ่ง ให้ดูความ finish เรียบร้อยว่าเป็นยังไงนะครับ นี่จะมาทำประตูบานเลื่อนตู้เก็บของตรงนี้นะครับ อาจจะมืดไปสักนิดนึงนะครับ ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านจริงๆเพราะว่าผมไม่สามารถเปิดได้เพราะว่าเขามันยังไม่แห้งค่ะ บานเลื่อนมี auto fill กันฝุ่นด้านข้างด้านบนอย่างดีนะกันฝุ่นกันน้ำ เห็นไหมครับ งดงามจากภายในสู่ภายนอก คุณภาพช่างไม้ช่างสีช่างขัดทุกอย่างโอ๊กเลยหมดเลย พื้นก็เป็น water base ของเดนมาร์กเหมือนกัน โดยเทคโนโลยีเฉพาะทางจาก WP Furniture งานจะตอบโจทย์คุณลูกค้าต้องการสเปคพรีเมียม งดงามจากภายในสู่ภายนอก โครงตรงข้างล่าง เป็นไม้สักทองแก่เกรด AA ยิงพุกยิสกูเป็นพุกไม้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ สี two-tone อย่างดีเป๊ะหมดนะฮะกริบหมด งดงามจากภายในสู่ภายนอก คุณภาพช่างไม้ช่างสีช่างขัด โลกันตามไปหมดเลย งานจะตอบโจทย์คุณลูกค้าต้องการสเปคพรีเมียมลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาทำตู้ นะครับ ตู้ไฟ ประตูนะฮะพื้นเล่นระดับตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมทุกท่านย้อนไปดูรีวิวด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าด้านล่างตรงก็เป็นไม้สักทองแก่ทำสีด้วยนะฮะเห็นไหมฮะรอยสกรูหาย หมดแล้วฮะ กิฟเลยฮะ งดงามจากแผงตัวนี้โค้งๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาทำไม้ให้นะครับ อย่างที่บอกถ้าไม่ดีก็ไม่รู้จะทำไปทำไมแต่ทำแต่ของดีๆมีคุณภาพเกรดพรีเมียมจริงๆนะครับ อันนี้กำลังเก็บของก็จะกลับไปทำงานที่โรงงานก่อนนะครับโดย 80-90% เนี่ยงานจะทำที่โรงงานเสร็จแล้วก็มาติดตั้งนะครับ ลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดแล้วก็หอมไม้อยู่กับธรรมชาติปลวกไม่กินมอดไม่กินอยู่ได้จากรุ่นสู่รุ่นไปเรื่อยๆเลยเพราะเป็นสักทองแก่เกรด AAA คุณภาพช่างไม้ช่างสีช่างขัดเกรด AA อย่างที่ผมเคยรีวิวไปแล้วว่าไม่มีกระพี้ไม่มีไส้ไม่มีตาไม่มีรูครับแต่พรีเมียมจริงๆลงทุนครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดแล้วก็อยู่กับธรรม natural ไม่มีเคมีกำจัดปลวกไม่มีสารก่อภูมิแพ้ไม่มีสารก่อมะเร็งนะฮะ อยู่คุณพี่ไปตลอดเลยเสริมภูมิให้แข็งแรงยิ่งขึ้นไม่ทำลายภูมินะครับอยู่กับ natural ธรรมชาติบำบัดแล้วก็มีงานวิจัยเขาบอกแล้วว่าพื้นแกรนิตหรือกระเบื้องเนี่ยมันแข็งมันจะทำอะไรยาวจะเจ็บมันจะส่งผลต่อการเจ็บข้อเข่านะคะแต่ว่าไม้เนี่ยมันจะเป็นนุ่มอุ้งเท้าแล้วไม่ดูดธาตุนะครับหรือไม่ดูดธาตุจากเรานะคะ ก็เพื่อสุขภาพระยะยาวด้วยนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไม่มีสารเคมีคุณพี่ก็อยู่กับธรรมชาติถ้าเราลงเคมีกำจัดปลวกมันก็เป็นสารพิษตกค้างสารระเหยอยู่ในบ้าน อันตรายนะครับเหมือนยาฆ่าแมลงที่ใช้กำจัดกับศัตรูพืชนะปลวกจะอย่างตายแล้วคนจะไปเหลือหรอครับ คุณลูกค้าท่านใดต้องการงานคุณภาพก็นึกถึง WP Furniture นะครับ คุณภาพกั้งน้ำต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทุกอย่างโลกันไปหมดเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะต้องมาเก็บงานใหม่อีกทีนึงนะครับ ไงวันนี้ผมขออนุญาตจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมทุกท่าน ดูกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะครับ สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ